ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะไปในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็สามารถไปดู EP อื่นได้นะคะ ก็อยู่ใน Playlist นะคะ จะเป็นหัวข้อความรักที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหัวข้อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะมาดูกันค่ะ ใบแรกเป็นไพ่ Chariot นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ นอกจากความต่างเรื่องแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นความต่างในเรื่องของความคิดก็ได้ ความคิดความอ่านเนี่ย เวลาคุยกันเนี่ย ไม่ค่อยลงล็อกกันสักเท่าไหร่นะคะ มักจะมีปัญหานะแบบนี้กันค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็มีระยะทางได้เหมือนกันนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ใครสักคนหนึ่งค่ะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ยังคงหวงความโสดอยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ยังไม่อยากที่จะเป็นอะไรกันนะคะนะ หรือว่าเขาคนนี้นะคะ ประมาณว่ามีลับลมคมใน นะคะ คุณมีความรู้สึกตลอดเวลาว่าเหมือนเขาเนี่ยปิดบังอะไรบางอย่างกับคุณไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย ต้องการพื้นที่ส่วนตัว คุณเองก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เขาก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากๆเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความต่างเนอะ ไพ่ใบแรกที่มันขึ้นมามีความต่างค่ะ คุณอาจจะไปรู้เรื่องราวของเขา หรือว่ารับรู้นิสัยของเขาอะที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้หรอ มันมีคนแบบนี้จริงๆหรอ ทำไมตรรกะเขาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยคลิกกันก็ได้นะนะ เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ยมันเป็นไพ่ของความลับค่ะ ความลับนิสัยต่างๆที่เขาเคยซ่อนเร้นไว้ เคยแบบว่าเวลาเดินไปข้างนอกก็ เป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่เวลาอยู่กับคุณเนี่ยอาจจะเป็นตัวตนอีกแบบนึงก็ได้นะคะ นะแต่กวางคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวตนที่มันไม่เหมือนกันนะคะกวางคิดว่าเขาอาจจะสบายใจก็ได้นะในการที่เวลาอยู่กับคุณแล้วก็เปิดเผยต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะมีไพ่9ดาบนะคะเครียดเหรอ เครียดใช่ไหม นะต่อมาค่ะเป็นไพ่ ราชินีถือไม้ค่ะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษนะคะราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ หรือไม่นะคะไพ่ใบนี้มาบ่งบอกถึงตัวตนของคุณก็ได้คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงดีแล้วนะคะแต่ว่าตัวเขาคนนี้ นะอาจจะมีความต่างเขาอาจจะยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะนะ มาดูต่อค่ะไพ่6ไม้ค่ะ6ไม้นี่ก็แนว Chariot ค่ะก็คือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ3ดาบจ้า3ดาบมาอ่ะเมื่อกี้3ดาบมาแล้วก็ The Star มา The Star เมื่อกี้กวางพูดไปในเรื่องของความลับเรื่องของนิสัยที่เขาปิดบังซ่อนเร้นไว้ใช่ไหม นะเมื่อ3ดาบมามันรวมกัน ไอความลับเนี่ยมันจะไม่ใช่นิสัยแล้วล่ะ มันจะเป็นเรื่องราวที่แบบรักสามเศร้า นะคะเขาอาจจะปิดบังคนอื่นๆที่เขาคุยไว้ แบบนี้ก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะปิดบังไว้ว่าตัวเขานั้นน่ะมีเจ้าของอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนี่หมาหรือเปล่า <laughs> ประมาณว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วเนี่ยมันโป๊ะแตก นะมันโป๊ะแตกขึ้นมาคุณเนี่ยก็ไปรู้เรื่องราวว่าเธอ ทำตัวแบบไม่ตรงไปตรงมานะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี่ห่างกันนะแต่ว่าที่มันยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดของคุณก็ได้ที่ยังคงคิดถึงเขาอยู่นะยังแกะเขาไม่ออกจากใจอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อมาค่ะพันไพ่ The World ค่ะนะบางความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงไปแล้วก็ได้นะคะแต่ว่ายังคงคิดถึงคนเก่าๆนะหรือว่าณตอนนี้ค่ะตัวคุณเองเนี่ย ยังคง move on เป็นวงกลมอยู่ก็ได้เห็นไหมไพ่มันมี เป็นรูปวงรีใช่ไหมคะเราอาจจะเป็นคนที่ move on เป็นวงกลมไม่ยอมจบสักทียังคงนึกถึงยังคงพะวงถึงเขาอยู่นะคะหรือตัวเขาตัวจริงๆเป็นๆเนี่ยแหละยังคงมาป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตคุณให้น่ารำคาญใจก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ พูดคุยผ่านทาง social network ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ่อยค่ะนานๆทีเจอกันทีเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งหรือบางคนเนี่ยเป็นรักออนไลน์เนอะยังไม่เคยเจอกันเลยจ้าอ่ะมาดูกันต่อไพ่ Tower จบท้ายด้วยไพ่ Tower นะคะก็ในเมื่อความลับมันเปิดเผยแล้วค่ะมันก็คงอาจจะบึ้มกันไปแล้วนะคะคงทะเลาะกันไปแล้วนะนะหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คุณทะเลาะกันก็ได้นะคะอ่ะใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้ราศีประมาณนี้นะคะเราก็ไปต่อกันค่ะ กวางขอดูหน่อยนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะไปในทิศทางไหนเนาะจะชัดเจนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะอะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้นะคะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปเนาะไม่ต้องไปซีเรียสค่ะนะอันนี้มันเป็นดวงของใครก็ได้มันไม่ใช่ของแค่คุณคนเดียวเนาะเพราะเวลากวางถามไพ่เนี่ยกวางถามรวมๆว่าโอเคชาวธาตุน้ำนะโอเคชาวธาตุดินนะแบบนี้ค่ะกวางไม่ได้อธิษฐานกับไพ่ว่าเธอช่วยบอกเรื่องราวชีวิตของ นาง A กับนาย B อะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ กวางขอดูไพ่หน่อยเมื่อกี้ไม่ก้าวทั่วแล้วเนาะ ต่อมาค่ะ Hermit นะคะ เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็6ถ้วยค่ะ8เหรียญค่ะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะใครที่ห่างๆกันไปนะกวางก็คิดว่ามีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนั้นแหละหรือไม่นะตอนนี้ไอ้เขาคนนั้นน่ะคิดถึงคุณอยู่ค่ะคิดถึงคุณใจจะขาดอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าด้วยบางประการอาจจะไม่ได้เพราะบางคนเนี่ยที่เราดูสถานการณ์ไปเนอะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันไม่มีไพ่ขึ้นมาว่าแอบมาหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็บอกตรงๆเนอะคนเราจะไม่จัดกันนะนะเราจะไม่ตัดสินอะไรกันนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็เก็บไว้ในใจเนอะ แล้วก็ทิศทางความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะถ้ากลับมาคุยกันอ่ะมันจะมีความใจเย็นแหละ นะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแฟนกันแล้วก็มีการลดสถานะกันนะคะกลายเป็นพี่น้องหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือความสัมพันธ์นะตอนนี้ที่คุยกันอยู่ไม่ชัดเจนมันก็อาจจะปรับเปลี่ยนค่ะอาจจะเป็นในรูปของพี่น้องเป็นรูปของเพื่อนนะคะที่มันจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะถ้าคุยแบบนี้ไปไม่แน่วันอนาคตข้างหน้ามันอาจจะพัฒนาก็ได้นะคะแต่ถ้าเราเร่งโปรเซสว่าโอเคเธอกับฉันต้องเป็นอะไรกัน นะมีโอกาสแตกหักกันอีกรอบนะพอไพ่ Tower มันขึ้นไปแล้วใช่ไหมบางคนทะเลาะกันไปแล้วก็โอเคแต่บางคนเนี่ยยังไม่ได้ทะเลาะกันไงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกันยิ่งคนคุยกันทุกคนฟังนะคนคุยกันแบบประมาณว่าเพิ่งเริ่มคุยกันเพิ่งทำความรู้จักกัน อย่าไปทะเลาะกันค่ะ พยายามปรับความเข้าใจกันนะคะอารมณ์อร่วยให้กันนะแบบคุณแบบเพิ่งคุยกันมาได้แค่วีค2วีคเดือนนึงอย่างเงี้ยแล้วทะเลาะกันแล้วอะเธอ ถ้าเธอได้คบกันจริงๆอ่ะในอนาคตข้างหน้าเธอไม่ทะเลาะกันทุกวันเลยเหรอ จริงไหมอันนี้คือแฟกต์นะนะ อ่ะ ทิศทางความรักความสัมพันธ์นะคะจากเมื่อก่อนที่มันไม่ชัดเจนใช่ไหมคะกวางคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้นนะมีโอกาสชัดเจนและสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะถ้าคุณกับเขาเนี่ยได้โอกาสกลับมาพูดคุยกันเนี่ยนะมันมีความกระตือรือร้นในการที่จะกลับมาพูดคุยกันใหม่ไพ่เด็กถือไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการแบบอยากเข้าหาอยากติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยอยากรู้ว่าเธอเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ Hermit ก็คือเป็นคนเงียบๆมีปัญหาแล้วก็หนีเก็บตัวนะคะเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็มาแต่คือหล่อนจะไม่ถามฉันเลยเหรอว่าฉันพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยคือหล่อนจะมาตอนไหนหล่อนก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าณเวลานี้จากเวลานี้ไปนะคะถ้ามีเรื่องราวทะเลาะกันหรืออะไรกันอีกนะคะกวางคิดว่าเขาก็จะเก็บตัวเหมือนเดิม นะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจยากค่ะ เขาก็เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันกวางเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะเห็นไหมมันมีไพ่9ถ้วยเลข9หมายถึงอะไรเอ่ยเลข9หมายถึงความสุขค่ะคุณสองคนเนี่ยยังมีเรื่องราวยังมีความสุขให้นึกถึงกันอยู่นะคะถ้าตราบใดที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันกระท่อนกระแท่นแล้วมันรู้สึกว่านึกไปแล้วมันมีแต่ร้องไห้ร้องห่มอะไรเงี้ย จะอยู่ต่อเหรอ ไม่ต้องอยู่ก็ได้มั้งนะถ้าเรารู้สึกว่านึกกลับไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันก็ดีนะ ตอนเวลาเราอยู่ด้วยกันมันโอเคเนาะ หัวเราะคิกคักแค่มองหน้าเขาเรารู้สึก เรายิ้มแล้วอะ แค่นี้ก็ดีไหมดีพูดปุ๊บนี่ก็นึกถึงแฟนคนที่แบบสมัยเรียนเลยนะคะ <laughs> เวลาเขาเจอหน้ากวางทีไรเขาจะแบบยิ้มแบบฟันเห็นทุกซี่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะกวางขอดูหน่อยค่ะว่าความคิดของเขาเนี่ย จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะถ้ามีปัญหาเขาจะแก้ปัญหาไหมหรือว่าเขายังจริงจังอยู่ไหมนะคะแล้วเขาก็คิดยังไงกับคุณนะคะKing of Wands ค่ะ แล้วก็ Strength ค่ะ แล้วก็สามไม้นะคะ ตามด้วย Devil ค่ะ ขออีกหนึ่งใบจ้า7ไม้ค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ที่กวางบอกไปว่าเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ เขาคิดว่าอะไรรู้ไหม เขาคิดว่าการเข้าหาคุณการพูดคุยกับคุณเนี่ยมันเหนื่อย <laughs> ซึ่งมันเป็นความคิดที่ คุณก็คิดแบบนี้เหมือนกันไงคุณก็คิดว่าอยู่กับเขาอะเหนื่อยว่ะ เขาก็เหมือนกันเขาก็คิดว่าเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมมันไม่ตรงกันมันไม่ได้จูนกันมันไม่ได้พูดคุยกันแบบรู้เรื่องเงี้ยคุยกันคนละภาษากันนะคะแบบเนี้ยในความคิดของเขานะคะเขาก็ยังรู้สึกว่ายังคงคิดถึงอยู่นะไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะอ่ะกวางให้ดูไพ่ทำไมกวางถึงพูดอย่างนั้นนะคะเพราะมีไพ่ Devil นะแล้วก็มีไพ่ Strength Strength นี่คือความคิดถึงความผูกพันความที่แบบอยากกลับมาหานะคะแล้วไพ่ Devil เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบว่าอารมณ์รุนแรงมากถ้าบอกคิดถึงก็คิดถึงมากถ้ารักก็แบบว่าหลงมาก อารมณ์ประมาณเนี้ยพอเข้าใจนะจินตนาการออกนะคะ แล้วเขาก็คิดในเรื่องอย่างนั้นด้วย นะคะเรื่องว่าแบบ คุณอาจจะแซบก็ได้หรือว่า คิดถึงค่ำคืนอันเร่าร้อนระหว่างคุณกับเขาว้าประมาณนั้นนะคะ นะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะจัดการอะไรไหมกวางคิดว่ากลับมาครั้งนี้เขาจะ manage ได้ดีขึ้นจะ active มากขึ้นเพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่ธาตุไฟเยอะ ไพ่ธาตุไฟเยอะเห็นไหมไม้เนี่ยคือธาตุไฟธาตุไฟเยอะจากก่อนหน้านี้ที่เราเปิดมานะคะ ธาตุดินใช่ไหม ธาตุดินนะ ธาตุดินใช่ไหม นะพอมีธาตุดินเยอะทุกอย่างมันเฉื่อยค่ะความสม่ำเสมอไม่ค่อยมีนะแล้วก็ไปอย่างช้าๆแต่พอเมื่อมีธาตุไฟเข้ามาแล้วค่ะ มันก็จะกระเตื้องขึ้นหน่อยแต่ก็อาจจะไม่ได้กระเตื้องมากนะ บางคนเนี่ยธาตุดินกับธาตุดินคุยกันเอง อันเนี้ยก็ปัญหาหนักนะ <laughs> จริงๆถ้าธาตุดินกับธาตุดินคุยกันเองนึกออกไหมว่าแบบแต่ละคนก็อีโก้แรง ไม่ค่อยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้คือมันเป็น nature ของชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์ คือไม่ค่อยเปลี่ยนตัวเอง นะจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคือเปลี่ยนคืออาจจะเป็นระยะเวลาที่แบบ short อะสั้นๆเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้วนะคะทำตามใจอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวหาว่ากวางว่าธาตุดินกวางก็ธาตุดินนะคะ <laughs> กวางก็ดาวอาทิตย์อยู่มังกรเหมือนกันค่ะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือเวลาชอบใช้อะไรก็จะใช้แบบเดิมๆนะคะ ไปที่เดิมๆอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นแบบ nature ของชาวธาตุดินนะคะ อ่ะแล้วก็ความคิดของเขาที่มีกับคุณนะคะณตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะแม้จะอยู่ห่างไกลกันซีกโลกนึงเขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะคะอ่ะกวางขอเปิดไพ่อีกนะ คราวนี้เรามาในเรื่องของความรู้สึกนะ ความรู้สึก King of Pentacles ค่ะ สงสัยคุณคุยกับธาตุดินกันเองด้วยหรือเปล่า The Moon นะ แล้วก็3เหรียญนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะสามารถคลิกได้ด้านล่างเลยนะคะการที่กวางมาทำ YouTube อ่ะก็คือการแบบเหมือนโฆษณาตัวกวางเองเนาะให้คุณได้รู้ว่า กวางไม่ได้มาหลอกทำพิธีนะคะข้อมูลของทุกท่านเนี่ยเป็นความลับนะคะสไตล์การอ่านไพ่ของกวางเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ อัศวินถือดาบค่ะ ความรู้สึกไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ต้องพูดตรงๆเลยเพราะช่วงนี้หลายท่านเนี่ยมีเข้ามา ดูดวงกับกวางเนาะแล้วก็ถามถึงความรู้สึกนะถ้าไพ่ออกมาไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งเนี่ยกวางก็จะบอกตามตรงเลยค่ะว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งแต่ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับคุณเนี่ยกวางก็จะบอกไปตามนั้นเนาะ ไพ่ขึ้นมายังไงกวางอ่านตามนั้นค่ะ มาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเขายังรู้สึกว่าแค่คิดถึง อยากที่จะเข้ามาหา อยากที่จะอยู่ด้วย อยากที่จะใช้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นของคุณนะคะ คุณดูแลเขาค่อนข้างดีมากๆนะคะ การที่คุณบ่น การที่คุณอะไรเนี้ยเขาถือว่ามันเป็นกันเองว่ะ <laughs> อะไรแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ นะ ก็เนี่ยมัน นี่ก็ธาตุดินขึ้นมาอีกแล้วนะ พอเราพูดถึงธาตุดินนะ กวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม อันเนี้ย มันไปในทิศทางเดียวกัน กับไพ่ ที่เปิดชุดแรกนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากเนอะ แล้วมันมีไพ่ Devil มันมีความ strong มีความอะไรอย่างเงี้ย อ๋อกวางนึกขึ้นได้ค่ะ เมื่อกี้มันมีไพ่ Devil เนอะ แล้วก็มีไพ่ Strength เนี่ย บางทีคุณไปคุยอยู่กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้นะ แล้วเขาอะอยากที่จะแอบเจ้าของเขาอะมาพูดคุยกับคุณนะนะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่โอเคกับความสัมพันธ์เนี้ย ต้องรีบถอนตัวขึ้นมานะ ไม่งั้นถอนตัวยากนะคะ ความรักมันวัดกันไม่ได้แล้วมันเนาะ มันถ้าเกิดมันปล่อยแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้ารู้สึกอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่อยากไปเข้าไปเกี่ยวข้องเนี้ย เราก็ดึงตัวเองออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ที่บอกว่าช่วงนี้เขายุ่งกับสิ่งรอบๆตัวนะคะ เหนื่อยมากจนเขาไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ บางครั้งคุณเองก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกท้อนะคะนี่คือสิ่งที่เขาสื่อสารออกมานะคะอ่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ การมาดูดวงส่วนตัวกวางเนี่ยทุกอย่างข้อมูลของทุกท่านเป็นความลับนะคะ กวางไม่เคยเอาเรื่องเล่าของท่านเนี่ยมาเล่าให้ใครฟังนะคะ แล้วก็ นะก็ถ้าเกิดมาดูกับกวางเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแบบ คุณกวางทักมาเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คุณมีปัญหาอะไรค้างคาในใจอยู่ถามได้เลยค่ะ กวางจะเปิดให้หมด นะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามจะเปิดให้หมด และจะไม่มีการตัดสินกัน นะไม่มีการเอาไปนินทานั่นมันไม่ใช่นิสัยส่วนตัวของกวางเลยค่ะ กวางไม่เคยยุ่งเรื่องชาวบ้าน นะคะ คือเรื่องของท่านก็คือเรื่องของท่านนะคะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ